คือ
เก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น
เก็บไม่ แช่เย็น เวลาไฟดับนะคะ ไม่เป็นไร เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ
เก็บไว้ได้นาน 6 เดือน
เก็บไว้ได้นาน6 เดือน
ค่ะ
จริงๆเลยนะคะ
แล้วก็วันที่
ขอบคุณสำหรับลูกค้าคุณอุศดีผู้แชร์นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ของแม่เกดนะคะจะมีวันที่ผลิตข้างขวด
ใช่ค่ะ ใช
วันที่ผลิตวันที่หมดอายุแจ้งให้
่ ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าทราบคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าซื้อมาวันไหนนะจำไม่ได้แล้วกี่วันแล้ว
ใช่ อืม
มันมีวันที่ที่ว่าระบุไว้ข้างขวดสามารถมาดูได้ว่ามันหมด
ใช่ค่ะ
อายุหรือยังแล้วก็เก็บไว้ได้นาน6
ใช่
เดือนโดยไม่ต้องแช่เย็น
ใช่ ไม่ต้องแช่เย็นเลยเวลาไฟดับ
พี่เกด รู้ไหมมันเปิดขวดใช้ไปแล้วอ่ะใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งอ่ะ
หืม อืม อืม
ก็เก็บได้โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นเหมือนกันนะคะท่านผู้ช่
ใช
ม
ถ้าเปิดอันนี้ทิ้งไว้แล้วใส่ตู้เย็นล่ะ
ถ้าใส่ตู้เย็นก็จะเก็บได้นาน
นาน
เหมือนกันเลยแต่มันจะเย็นจะข้นๆเหนียวๆ
ใช่ ใช่จะเย็นจะข้นๆเหนียวเหนียวนิดนิดนะ
เก็บได้ทั้งแช่เย็นและก็ไม่ต้องแช่เย็น
ใช่ ไม่ต้องแช่เย็นก็ได้นะคะ
นะคะท่านผู้ชม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะคะสามารถทักเพจ
ค่ะ พับเพจ
น้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรัง
ใช่ค่ะ
ทักเพจทักเช็คกันได้เลยโอ้โอเค โอ้เพลงชอบพี่เกดเลยอย่างนี้ต้องเต้นโชว์หน่อยไหม
เธอยิ้มให้กันเหมือนใจฉันอีละลายทำเป็น
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ว่ามีใจให้กัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนแล้
จะเจ้าชู้
โอเค
ว
ไม่รู้คิดไร
เอาจ้าที่
ใช่กับฉัน
กับฉันหรือแค่ปากหวานให้ฉันตายใจ
เหลือจะปากไว้ฉันได้ใจ
ยิ้มสวย
อย่ามาว่าเสน่ห์หากว่าเธอไม่จริงจังกลัวอีพลาดพลั้งเพราะว่าฉันมันจริงใจ
ฉันจะจริงใจ
ถ้าไม่รักก็บอกอย่ามาลอกกันได้ไหมกลัวที่ช้ำใจเหมือนที่ผ่านมา
บอกแล้วกันได้ไหม ว่าทำใจ
อย่าหัวเราะดังๆเลย
อย่ามาทำเป็นลุบลุบหล่อหล่อไม่รักก็ขอนะมันปวดใจ ก็รู้ว่าเธอมันคนล่อเลือกได้อย่าลวงหัวใจ อย่าลุกให้นะเธอ ไม่รักก็บอกไม่อย่ามาลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติมไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงลอกซื้อฉันไม่ใช่กระเบือที่จะเอาไว้ชิมอย่ามาลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริงถ้าไม่อ้อนรอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอเม็ดทุกตัว
ไม่เป็นไรเต้นไปก่อน เต้นไปก่อน
ยอมให้เธ ไปชิม
อืม
เธอยิ้มให้กันมันใจฉันอีละลาย
ให้กัน ฉันเองละลาย
ทำเป็นในในว่ามีใจให้กัน
ทำอะไร กัน
เหมือนจะเจ้าชู้ไม่รู้คิดไรกับฉัน
อยาก ได้กับฉัน
หรือแค่ปากหวานให้ฉันตายใจ
เธอจากวันฉันสายใจ หากว่า
อย่ามาว่าเสน่ห์หากว่าเธอไม่จริงจังกลัวอีพลาดพลั้งเพราะว่าฉันมันจริงใจ
เธอไม่จริง ที่พา ฉันไม่จริงใจ
ถ้าไม่รักก็บอกอย่ามาลอกกันได้ไหม
บอกอย่ามาเล่ากันได้มาด้วยทำใจ
กลัวที่ช้ำใจเหมือนที่ผ่านมา อย่ามาทำ
มาทำเป็นลุกหล่อหล่อ
เป็นลุกลุกหล่อหล่อ ไม่รักก็ขอนะมันปวด
นั่งมา
อันนี้
ใจ
ใจ
คือใส่ลูกชิ้น
ก็รู้ว่าเธอมันคนล่อเลือกได้อย่าลวงหัวใจ
เพื่อ คนล่าเริงได้ ใจ
อย่าลุ่มให้นะเธอ ไม่รักก็บอกเลยอย่ามาหลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติมไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงออกซื้อฉันไม่ใช่กระบือที่จะเอาไว้ชิมอย่ามาลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริงทำไมอ่อนรอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอแม้ทุกตัว ยอมให้เธอไปชิม
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกดด้วยนะคะ
อย่ามาทำเป็นลุกลุกหล่อหล่อไม่รักก็ขอนะมันปวดใจ ก็รู้ว่าเธอมันคนล่อเลือกได้อย่าลวงหัวใจ อย่าลุ่มให้นะเธอ ไม่รักก็บอกเลยอย่ามาหลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติมไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงออกซื้อฉันไม่ใช่กระบือที่จะเอาไว้ชิมอย่ามาลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริงทำไมอ้อนรอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอแม้ทุกตัว
สวัสดีค่ะ
ไม่รักก็บอกเลยอย่ามาหลอกกินนมฉันไม่ใช่ลูกอมฉันไม่ใช่ไอติมไม่รักก็อย่าลวงอย่าไปควงออกซื้อฉันไม่ใช่กระบือที่จะเอาไว้ชิมอย่ามาลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อลุกลุกหล่อล้อถึงฉันจะอยู่ไม่สวยแต่ว่าฉันรักจริงทำไมอ้อนรอและน้องจะไม่เจ้าชู้ฉันยอมให้เธอแม้ทุกตัว ยอมให้ เธอไปชิม ยอมให้เธอยัดทุกตัว ยอมให้เธอไปชิม
ต้องชิมนะใช่ไหมน้ำจิ้มแม่เกดนี่ต้องได้ชิมนะใช่ไหม
ต้องได้ชิมเลยนะคะ
ถ้าชิมแล้วจะติดใจพี่เกดไหมเนี่ย
ติดใจแน่นอนนะคะ
ติดใจแน่นอนนะคะติดใจในความอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
มาลองกงเกร่ง
เอามาลองโอเคเดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมก่อนทักทายท่านผู้ชมก่อน
3 คนแล้ว 3คนแล้ว
ติดใจเลยจะได้ชิมแล้วจะติดใจเลย
ใช่3คนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
นี่
โอเคเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกดด้วยนะคะ
4 คนแล้ว4 คนแล้ว กดใจมารัวๆเลยด้วยนะคะกดใจมาเยอะๆเป็นล้านๆเลยได้เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พี่เกดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มา แนะนำโปรโมชั่นในแอป Shopee กันหน่อยไหม
ใช่ได้เลย
เนี่ย วันนี้แอป Shopee ในแอป
ได้
แอป
Shopee มีโปรโมชั่นอะไรคะคุณ
เป็นโปรโมชั่นชุดเซ็ต3ขวด
ซื้อ3ขวดกดใจมารัวๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้พี่เกดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
สำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยใช้แอป
พี่เกดค่ะ พี่
Shopee
ไม่เคยใช้แอป Shopee โหลดแอป Shopee มาได้เลยนะคะแล้วก็จะไปพิมพ์ว่าน้ำจิ้มติ่มซำเมืองตรังนะคะแล้วก็เราจะเห็นน้ำจิ้มติ่มซำ
โหลดแอป มันจะมีลิง ก์อยู่หน้าเพจ
ใช่ลิงก์อยู่หน้าเพจนะคะ
ลิงก์ร้านค้า
มีหลังคาเนาะ
แล้วก็ให้ลูกค้าไปโหลดแอป
ไปโหลดแอป
ในแอป Shopee พอโหลดแอปแล้วมันจะมีโปรโมชั่นยังไง
โปรโมชั่น
3 ขวด
3 ขวด1 บา
ถูกต้องครับ3ขวด1
ท
บาท
สำหรับลูกค้าใหม่ของแอป Shopee ที่สมัครเข้า ที่เปิดใหม่ใช่ไหม
เปิดบัญชีครั้งแรก
เปิดบัญชีครั้งแรก
ใช่
เพราะว่า
เปิด บัญชี
ทางแอป Shopee เนี่ยเขาเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับลูกค้าใหม่ในแอป
อ่า
Shopee นะคะ
ใช่
แล้วก็กดลิงก์ร้านค้าของแม่เกด
อ่า
นะคะ
เปิดในลิงก์ Shopee แล้วก็กดสมัครในแอป Shopee
ใช
อ่า
สามารถใช้โปรพิเศษจ่าย 3ขวดจ่ายแค่
่ ใช่
147 บาท
1 บา
จ่ายแค่เพียงแค่1
ท
บาท
ในราคา1น้ำจิ้มนะคะ4 ขวด 3ขวดนะคะ147 บาทแต
ใช่ค่ะ
่ Shopee ให้จ่ายแค่1 บา
1 บา
ท
ท
ถูกต้องแล้วก็
มีด้วยเหรอ 1 บาทมีด้วยเหรอพี่เกด
มี
มี
เออ
1 บาทเก่งนะ
แล้วก็ ในชุดเซ็ต3ขวดเนี่ยมันจะมีค่าส่งอยู่64 บาท
ใช่ คือ
แต่ทีนี้ลูกค้า
นะคะคือ เวลาไปซื้อ
ลูกค้าเนี่ยให้ลูกค้าเก็บโค้ดส่งฟรีในแอป
เครื่องปรุง ใช่
โค้ดส่งฟรีเนี่ยจะได้ส่วนลด40 บาท
ขอบอกหนึ่ง
อืม
เออ
อย่างขอบอกไว้หนึ่งอย่าง
ทำให้ เวลาที่เราสั่งเนี่ยน้ำจิ้มราคา1 บาท
ขอแต่ว่าใคร
ค่าส่ง64ลดไป40เหลือแค่24 บาท
ไม่ขอบอกคำนี้นิดนึง
เออ
นี่นะคะเวลาสั่งน้ำจิ้มเราจะเจออันที่เครื่องปรุงทำอาหารเวลาเปิดกล่องออกมาเฮ้ยที่ปรุงทำอาหารที่เราจะไปซื้อนี่หว่าเฮ้ยแต่จะสั่งน้ำจิ้มแม่เกดนี่นา
อ่า อีก อีกโปรหนึ่ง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 
อีกโปรนึงนะคะ
ชุดเซต3ขวดเหมือนกันก็จะเป็น
ใช่
ชุดสำหรับ
น้ำ
อ๋อจะมีชุดเครื่องปรุง
เครื่องปรุงอันนี้จะเป็น
ใช่
ซีอิ๊วขาวตาแกะ
ซีอิ๊วขาวตาแกะนะคะ
เออ
นี่นะเป็นแบบเวลาเราสั่งน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้นะ
เออ แล้วก็มีน้ำจิ้มหมูกระทะ
น้ำจิ้มหมูกระทะนะค
น้ำจิ้ม
อ่า
แล้วก็น้ำ
ะ
แล้วก็
จิ้มติ่มซำ
แล้วก็น้ำจิ้มติ่มซำ
โอเค
ใช่
อ่า3 ขวดนี้1 บาทเหมือนกัน
อ๋อสามคนนี้ก็คือ1
เหมือนกัน
บาทเหมือนกัน
ใช
ถูกต้อง
ว้า
่
ใช่
วต้องรีบสั่งกันมาแล้วเลยอย่างเงี้ย
ใช
อ่า
่
สามขวดมีครบเซต
คือ ใช่ใช่
1 บาท
ถูกต้องใช่
โอ้มีทั้งน้ำจิ้มติ่มซำแล้วก็น้ำจิ้มหมูกระทะ
ชะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวของจังหวัดตรังยี่ห้อนี้นะคะตาแกะขึ้นชื่อมากของอร่อยมีลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะ ซีอิ๊วขาวเนี่ยอร่อยสุด
โอ้โหบังหน้าพี่เกดเลย
บางหน้าไม่กรีดเลยโหบางหน้าไม่กรีดเลย เดี๋ยวให้ลูกค้าดูโปรโมชั่นก่อนว่าเซตนี้นะคะมีน้ำจิ้มติ่มซำขนาด
อ่า
450 กรัม 1 ขวด
ใครเข้ามาดูเนี่ย
มีน้ำจิ้ม หมูกระทะขนาด 380 กรัม 1 ขวดแล้วก็มีซีอิ๊วขาวขนาด 600 ขนาด 600 มิล
630 มิลลิกรัม
630 มิลลิกรัม 1 ขวด
สวัสดีค่ะพี่เกด
อ่า
สำหรับเซตนี้ลูกค้าใหม่ของ Shopee จ่ายแค่1 บา
บา
ท
ย
เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ร้านค้าของแอป Shopee ให้
ใช่
ในข้อความแล้วก็ลูกค้าที่ยังไม่เคยมีแอป Shopee ก็สามารถ เข้าไปกดลิงก์แล้วก็โหลดแอปลงมือถือ
โหลด ใช่
แล้วจะได้ซื้อในราคาพิเศษ1 บาทเนาะ
ใช
เดี๋ยวขึ้น่ลิงก์ให้แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่ง
โอเค
อ้าว
ใช่เนาะ
รอบนี้พี่กิตทักทายท่านผู้ชมก่อน
รู้ไหมคะ
อ้าว
วันนี้ปิ๊งปิ๊งไหม
เอาเพลงเลยอ่ะพี่เกด
มาลังกองเออไม่ใช่ butterfly
Butterfly เหรอ
butterfly เมื่อก่อนหนูเต้นแบบเต้นทุกวันเลยเพลง